กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง MUMMY CHANNEL อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะมื้อนี้ MUMMY CHANNEL กลับมาเสนอเกมพ่อมด ซึ่งเป็นเกมใหม่ของค่าย PP เนาะแต่บ่แม่นว่ามันออกมาใหม่หรอกออกมาหลายมื้อแล้วแอดก็เลยสิมาเล่นให้เบิ่งมื้อนี้เนาะ ทุนมาที่ 4,100 ภาษาอังกฤษมันเขียนว่าหยังแอดก็อ่านบ่ค่อยออกเนาะเอาเป็นเกมพ่อมดก็แล้วกัน ขยับเบ็ดใส่ไปที่ 24 ก่อนเนาะเบิ่งหน้าลายก่อนชึบ ทุน 4,000 นะคะ มาจัดเกมใหม่ของค่าย PP กัน ชึบ จะโดนยับไหม จะเจ๊งยับหรือว่า จะได้กำไรเหมือน EP ที่ผ่านๆมาเนาะ แอดเล่นแอดว่าแอด บ่เคยเจ๊งแล้วนะ <laughs> แต่ว่าบ่รู้ว่าเกมใหม่มันอีเป็นแบบใดเนาะชึบ มา อ้อ อย่าลืมกันนะคะทุกคน เร็วๆนี้แอดจะจัดกิจกรรมแจกรางวัลเหมือนช่องยูกิกับโนบินะคะ ที่ใครเคย ดูไลฟ์สดของเขาผ่านๆมาเนาะ ถ้าไพ่สำหรับไพ่อยากมีรายชื่อในการร่วม รับรางวัล มีรายชื่อในการจัดกิจกรรมครั้งนี้กะ เข้าไปกดไลค์ โพสต์ ที่อยู่ในเพจ ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้เนาะ เข้าไปเบิ่งเข้าไปกดให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยจ้ะ ชึบ เพื่อผู้โชคดีหนึ่งในผู้โชคดีหนึ่งในนั้น อาจอีเป็นคนดูของแอดเนาะ แต่ก็คิดว่าอีหลายรางวัลอยู่เนาะ ชึบ มา แอดรอรายชื่อทุกๆคนอยู่นะ ถึงจะจัดกิจกรรมได้จ้า ชึบ มา ชึบ ส่วนเพจนั้นอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ของ ทุกคลิปเนาะ แอดอีลืมใส่ไว้ให้ตั้งแต่คลิปของมื้อนี้เป็นต้นไปเนาะ ชึบ มา เข้าไปกดไลค์ที่โพสต์ในเพจนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมีรายชื่อชึบ แอดก็บ่อยากให้คนดูคนติดตามของแอดพลาด กิจกรรมดีๆ แบบนี้เนาะ ชึบ มา กดไว้เลยนะคะทุกคน จะมีแจกตลอดแหละทีนี้นะ9 บาท ดอกนี้ ชุบ มา มา โอ้โห ดอกนี้ได้ที่7 บาท ใส่เบ็ดเทือครั้งละ24ได้คืนมาเทือละ4 บาท 5 บาท 6 บาท 7 บาท แอดจะรอดไหมเนี่ย มา เกลือไหมเนี่ยเกม ชึบ มีใครเคยเล่นบ้างแล้วเอ่ย มา โอ้โห เกมพ่อมด ดอกนี้เข้าไหม ไม่เข้านะคะทุกคน โอ้โห scatter ลงตัวเดียว วายลงไม่เชื่อมอีก โอ้ my god ไหวไหม ไม่ไหว เอา bet ที่ ใส่ bet ที่เท่าไหร่ ใส่ bet 5ก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อซื้อ free spin ลองดูสิ ชึบชึบชึบ bet 5กับ500พุ่นได้ซื้อ free spin ของแอด โอ้โห เลือกไปที่10ครั้งก่อนก็แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ดอกนี้10 บาท ซื้อมาที่500นะคะทุกคน free spin bet 5ก็500 bet 10ก็1,000ไปแบบนั้นนะคะ มา เกลือมาก 17 บาท การหมุนฟรีเหลือ2ครั้ง โอ้โห เกลือที่สุดเลย ครั้งสุดท้ายของแอด โอ้โห 24 บาท 50 สตางค์นะคะ แอดซื้อ500 โอ้โห มันสุดจัดจริงๆ สุดเกลือ โอ้ ซื้อ500ได้24 ไม่ถึงครึ่งของครึ่ง โอ้โห ขนาดซื้อ free spin ยังไม่ลงเลยนะคะเพื่อนๆ ขยับเบ็ดไปที่แม่ง75ไปเลยเนาะ ได้ก็ได้เสียก็เสียไปเลย ดูจากหน้าลายแล้ว โอ้โห เหมือนจะไม่ไหวนะคะทุกคน ชึบ ใครอยากวัดดวง เข้าไปเล่นได้เลยนะคะ เกมพ่อมดของค่าย PP เกมใหม่ของค่าย PP เรา ชึบ มา โอ้โห สุดเกลือ สุดเกลือ ล่าสุดหมดไป 2,000 แล้วนะคะทุกคน แอดยังไม่ได้เงินรางวัลกลับมาเลย ไม่ถึง100หรือเปล่า ยังไม่ถึง100เลยมั้งเนี่ย อือหือ สุดเกลือ สุดเกลือเกมนี้นะคะ ไม่มีโชคดีอะไรไหม โอ้โห โชคดีจะมีไหมเนี่ย โอ้โห วายลงไม่มีโชคดีเลยนะคะทุกคน โอ้โห อ่ะ ไปแบบเร็วๆ อ่ะ ดอกนี้เข้าที่ 75 ยังดี ชึบ อ่ะ วายลง ดอกนี้ได้มาที่ 600 โอ้โห โชคดี โชคดี อ่ะ ไป ดอกนี้ 45 จ้ะ 15 บาท อ่ะ เข้าทุกดอกนะคะ เปิดสูตรของแอด สูตรเปิดเทอร์โบ โอ้โห ดอกนี้ 75 บาท อ่ะ มีอีกไหม อือหือ สุดจัดสุดจริง เกมพ่อมด ชึบ อ่ะ ไป ล่าสุด ล่าสุด โอ้โห ล่าสุด 600 กินเกลือแล้วมั้งงานนี้ ชึบ อือหือ มา ชึบ อือหือ ไม่เข้า โอ้โห ยังไง ยังไงเอ่ย โอ้โห ได้อยู่ดอกนี้ 135 บาท อ่ะ โอเค ดอกนี้ 60 อ่ะ เหลืออยู่ 513 บาทเนาะ ทุนตั้ง 4,000 กว่า โอ้โห เอาสำหรับคลิปนี้แอดกะอีขอหยุดไว้ส่ำนี้ 500 เอาไปซื้อกับข้าวดีกว่าเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า